บักเลยไง
ใช่
เราควรจะลงอย่าง เราควรจะลงแล้ว
ยังอยากอยู่ก็ไปก่อนก็ได้
เอา
ตอนนี้เริ่มชินแล้ว
เริ่มชินแล้ว เดี๋ยวหายป่วยดีก่อนเดี๋ยวจะใส่ที่นั่งให้
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวหลายเดือนอยู่ไปหาย บิ๊กนะพี่โจมขึ้นก่อนเลยแต่ขอเอาไว้ดีนะยายหายนะ 3 เดือน 3 เดือนขึ้นแน่นอน 3 เดือน
ถอยมาลูกถอยมา
3 เดือนก็งาออกพอดีเลย
ชยพลถอยมาลูก เรื่องกินเรื่องใหญ่ลูกลูกยังทำคนอื่นเลยอะ
โอ้ย
วันนี้ กินอ้อยเลยครับแต่ลองให้กินแบบไม่รีบครับ วันนี้ให้ลองกินอ้อยใหม่ครับ
เนี่ยยายกินเหรอ
ผมว่าผมควรลงแล้วล่ะ ผมว่าผมควรลงแล้ว
ได้ไหม
ข้างลงไหน ลงได้ รูดลงมาเลย
ก็มีหมอนะครับหมอแกมาดูครับ แกมาดูว่าแกจะเลือกทำอะไร นะฮะ ว่าแกจะเลือกเรียนอะไรครับก็เลยชวนขี่พ่อใหญ่ครับ อย่างน้อยก็ให้แกมีแรงบันดาลใจนะครับว่ามันก็จะได้ อยู่กับถ้ามีหมอเพิ่มขึ้นนะครับก็อยู่กับเราชาวช้างทุกคนนี่นะครับก็เป็นผลดีกับพวกเรา นะครับ เพราะว่าหมอ เราอยู่ได้ก็เพราะหมอครับผมพูดได้เต็มปากครับ พวกเราชาวช้างนะครับอยู่ได้กับพ่อหมอเพราะว่า หมอเขามีความสามารถเขาเรียนทางด้านนี้ ให้เขาใกล้ชิดกับพวกเราครับ ให้เขารักสัตว์เหมือนพวกเราครับ เขาจะได้ช่วยพวกเรา นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ พวกเรานี่แหละครับ
ไม่พูดอย่างเดียวเลยเหรอ
ให้เขาช่วยพวกเรานี่แหละครับ ก็ยังไงก็
ช้างที่นี่
เดี๋ยวลงคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับคลิปนี้
เคยมันเคยมัดบางไหนเขาไหลได้เลยยำเร่ง
ลงคลิปสั้นๆนะ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ทุกเม้นต์ ทุกความห่วงใยขอบคุณครับ